รักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่ 7/1 หลงป่า คนทั้งสองพากันเดินลัดเลาะไปตามทางชันของภูเขา จนในที่สุดก็เดินหลุดพ้นออกมาจากทางชันได้เสียที แต่ก็ยังติดอยู่บนเขา ยังลงมาไม่ถึงตีนเขา มึงนั่งก่อนได้ไหม กูเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เจเจเอ่ย พลางทิ้งก้นนั่งแหมะลงบนโขดหินก้อนใหญ่ ปราดยืนเท้าสะเอวหายใจหอบ และหันมองออกไปไกล แต่ทว่าตอนนี้เขามองไม่เห็นแล้วว่าตีนเขามันอยู่ตรงไหน และบ้านคนที่ตีนเขาก็มองไม่เห็นแล้วเช่นกัน ซ้ายขวาหน้าหลังในตอนนี้ เต็มไปด้วยป่า มันมีแต่ป่าที่หนาทึบและดูน่ากลัวจากสัตว์มีพิษ สายตาคมหันมามองเจเจ และได้เห็นว่าที่ด้านหลังของร่างเล็กมีงูจงอางกำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยมาให้ เฮ้ยไอ้เจ มีงูอยู่ข้างหลังมึง ปราดพูดบอกเสียงสั่นแต่หน้านิ่ง ทำให้ร่างเล็กแอบคิดว่าจะโดนแกล้งอีกหรือเปล่า ฮะ คิดว่ารอบนี้กูจะเชื่อมึงเหรอ มึงแกล้งกูไม่สำเร็จหรอกนะ บอกเอาไว้เลย กูไม่ได้แกล้ง มีงูตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ยใส่มึงอยู่จริงๆ พอเลยไอ้ปราด เห็นว่ากูกลัวงูก็แกล้งกูอยู่นั่นแหละ ไอ้เจ มึงนั่งนิ่งๆนะ อย่าขยับเด็ดขาด ปราดบอกพลางค่อยๆก้าวเข้าไปหาเจเจ ท่าทางแบบนั้นมันทำให้ร่างเล็กเริ่มใจไม่ดีขึ้นมา มีงูอยู่ข้างหลังกูจริงๆเหรอวะ เจเจร้อนใจและอยากจะลุกวิ่ง แต่ร่างสูงก็เอ่ยห้ามไว้ อย่าขยับ เดี๋ยวกูจะไล่มันไปเอง เขาบอกพลางเอื้อมมือไปหยิบไม้ที่อยู่ข้างเท้าขึ้นมา แต่เมื่อเจเจเห็นว่าปราดดูจริงจังเอามากๆ เขาเชื่อแล้วว่ามีงูอยู่ข้างหลังจริงๆ แต่ก็ทนไม่ไหวและลุกวิ่งมากอดคอปราด เฮ้ย ร่างสูงร้องตกใจออกมาทันทีที่เจเจลุกวิ่ง งูมันก็รีบพุ่งเข้ามาจะฉกที่ก้นเจเจ มือปราดก็รีบตวัดไม้ฟาดงูนั่นออกไปอีกทาง ก่อนจะกอดร่างบางเอาไว้แน่น ไม่เป็นไร มันไปแล้ว ไหนอะมันอยู่ไหน เจเจหันไปมองทางด้านหลัง นั่นไง ปราดชี้ให้ดูงูที่กำลังเลื้อยไป เจเจเห็นแค่ช่วงหางของงูก็ขนลุกไปทั้งตัว แถมยังอ้าปากร้องและกอดคอปราดซะแน่น จนคนโดนกอดอึดอัดหายใจไม่สะดวก มันไปแล้ว มันไปแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ มือหนาลูบหัวบางอย่างเบามือ นี่เขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังปลอบเจเจจากการกลัวงูงั้นหรอ ให้ตายเถอะ ถ้าใครได้มาเห็น คงได้เป็นขี้ปากให้พวกลูกน้องของพ่อ เอาไปเมาส์กันจนสนุกปากแน่ มึงจะปล่อยกูได้ยัง กูเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วนะ ปราดบอกพร้อมกับดันตัวเจเจให้ถอยออกห่าง โทษทีนะ กูไม่ได้ตั้งใจ กูกลัวน่ะ ช่างเหอะ พูดจบปราดก็หันไปอีกทาง พลางสูดลมหายใจเข้าปอดลึก และเป่าลมฟู่ออกมา เจเจทำให้เขาใจสั่นไหว หรือเป็นเพราะอะไรกันแน่ ตอนนี้ปราดก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อ เจเจเอ่ยถาม เพราะตอนนี้หันไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมด ปราดได้ยินคำถามนั้นจากเจเจ ทำให้นึกไปถึงภูผา เขาหยิบมือถือขึ้นมาหวังจะโทรออก แต่แบตดันหมดเสียก่อน ทำให้ร่างสูงแสดงท่าทีหัวเสียออกมา เอ้ยเจ เอาโทรศัพท์มึงมาดิ ไม่รอช้า เจเจนำมือถือของตนให้ร่างสูงทันที ปราดรีบกดโทรออกไปหาพี่ภูผา รอสายอยู่ไม่นานก็มีคนรับ แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรออกไป มือถือมันก็ดับ เชี่ย ของมึงก็แบตหมด เหตุการณ์นี้ ปราดยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ ทั้งตอนนี้ก็เริ่มจะหิวแล้วด้วย ทำให้หัวเสียได้ง่ายมาก เจเจนั่งลงบนโขดหินอีกครั้ง พลางมองปราดอย่างใช้ความคิด ว่าท่าทางของปราดที่ได้เห็นในตอนนี้ มันดูไม่เหมือนคนอายุ16เลยแม้แต่น้อย เพราะเขาดูมีความคิด มีคำพูดที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ ร่างสูงหันมองไปรอบตัว ก่อนจะเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ที่ตอนนี้มันเริ่มจะมืดลงเรื่อยๆ แต่สถานที่ในตอนนี้ไม่เหมาะที่จะให้คนทั้งสองพักได้ เราต้องเดินกันต่อ ต้องหาที่พักคืนนี้ก่อน ร่างสูงหันมาบอก ร่างเล็กพยักหน้าและลุกเตรียมที่จะเดิน แต่ทว่ามันมีแต่ป่านะ งูก็น่าจะเยอะด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มึงบอกว่าหาที่นอนงั้นเหรอ เจเจถามอย่างไม่เข้าใจว่าในที่แบบนี้จะไปนอนตรงไหนได้ ทำไม หรือมึงจะเดินทั้งคืนไม่นอนล่ะ เดินทั้งคืนได้เหรอวะ ไฟนำทางก็ไม่มีอ่ะ ก็ใช่ไง เพราะแบบนั้นเราต้องรีบหาที่นอน ก่อนที่มันจะมืดจนมองไม่เห็นอะไรยังไงล่ะ มึงเดินตามกูมาเหอะ ไม่ต้องถามมาก จบประโยคนั้น คนทั้งสองก็เดินตามกันไป เวลาผ่านไป จนตอนนี้มืดเกือบจะสนิท มึงแน่ใจเหรอ ว่าแบบนี้จะปลอดภัย และบนต้นไม้นี้ ไม่มีงูแน่นะ เจเจถามอีกฝ่ายที่ตอนนี้นั่งอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ที่มันถัดออกไปจากเขาเล็กน้อย ในป่าที่หนาทึบแบบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่อันตรายหรอกนะ แต่อยู่บนนี้ก็ดีกว่าอยู่ข้างล่างก็แล้วกัน แต่กูกลัวตกนี่ว่า ถ้าเกิดกูหลับแล้วร่วงลงไปจะทำไง ถ้ามึงตกมึงก็เจ็บ เพราะงั้นอย่าเสือกตก เข้าใจ เจเจมองปราดอย่างเคืองใจให้เล็กน้อย นี่ไม่คิดที่จะพูดกับเขาดีๆเลยหรือไง ให้ตายเถอะ เพราะไอ้บ้าคนนั้นแท้ๆที่ทำให้มึงกับกูต้องมาอยู่ที่นี่ บ่นไปแล้วได้อะไรขึ้นมา มึงนั่งเงียบๆไปเถอะ กูจะได้เงียบสักหน่อย มึงยังจะมีอารมณ์มาหลับอีกเหรอวะ กูแม่งระแวงไปหมดเลย ร่างเล็กบอก พลางหันมองไปรอบตัว ปราดไม่ได้ตอบคำถามนั้น และกำลังเอนตัวลง ที่ลำต้น ของต้นไม้พลางกอดอก จากนั้นก็ค่อยๆหลับตาลง เฮ้ย เมื่อไหร่จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วเนี่ย วันนี้กูไม่น่าพามึงมาที่นี่เลย เจเจบอกพลางพยายามมองนั่นนี่ไปทั่ว เพราะเขารู้สึกกลัวไปหมด กลัวมด กลัวแมลง กลัวสัตว์มีพิษต่างๆ และกลัวความมืดด้วย ปราดลืมตาขึ้นมา เขามองออกไปไกล ยังแสงไฟบ้านเรือนที่เห็นอยู่ด้านล่างของตีนเขา พลางถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะพูด มึงเห็นแสงไฟพวกนั้นไหม อืม เจเจตอบ พลางหันมองไปที่แสงไฟพวกนั้น พรุ่งนี้กูจะพามึงลงไปที่นั่น มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะกูคงไม่มีปัญญาพามึงลงไปหรอก เออ หุบปากซะ กูจะนอน ปราดถอนหายใจออกมา ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง ร่างเล็กไม่เข้าใจว่านี่ปราดจะโมโหใส่เขาทำไม พลางเงียบตามที่อีกฝ่ายบอก แต่จะให้ฝืนหลับก็คงจะยาก เพราะบรรยากาศมันน่ากลัวจนเกินไป เวลาผ่านไปไม่รู้นานเท่าไร ร่างเล็กยังคงฝืนนั่งอยู่อย่างนั้น แม้จะเริ่มง่วงแล้ว แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะนอน เสียงก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บด้านล่างก็ดังมาให้ได้ยินอยู่ตลอด ทำให้สมองของเจเจเริ่มมโนไปต่างๆนานาว่ามันเป็นเสียงของอะไร แต่ในที่แบบนี้จะให้คิดดีก็เป็นไปไม่ได้ นี่ มึงหลับยังวะ ร่างเล็กเอ่ยถาม ตอนนี้เขามองเห็นร่างหนาแค่เพียงเงามืดๆ ที่ใต้ต้นไม้มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่ะ มึงได้ยินไหม เขาพูดเสียงเบาด้วยความวิตกกังวล แต่อีกฝ่ายกลับเงียบสนิท ไม่มีเสียงเอ่ยตอบกลับมาเลย ไอ้ปราด กูกลัวนะ มึงช่วยตอบกูหน่อยดิ เขาเริ่มจะเหงื่อตกขึ้นมาแล้ว เพราะถ้าตอนนี้ยิ่งเงียบมากเท่าไร มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเขาอยู่คนเดียว เจเจกลัวมากเพราะมองไม่เห็นอะไร ทำให้ตอนนี้พยายามใช้มือใช้เท้า คลำทางไปตามต้นไม้ เพื่อที่จะหาทางปีนลงมาหาปราดที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ถัดลงมาจากเขาไม่มากนัก ไอ้ปราด มึงยังอยู่กับกูปะเนี่ย กูกลัวนะ เจเจพูดไปพลางขยับตัว เพื่อที่จะไปหาปราด และแม้ว่าเท้าจะพยายามเขี่ยหาที่เหยียบดีแล้ว แต่ก็พลาดทำให้ตัวเองกำลังจะตกต้นไม้ เฮ้ย เจเจร้องลั่น พลางหลับตาปี ในใจก็เตรียมตัวที่จะยอมรับกับความเจ็บถ้าหากตกลงไป แต่ปราดก็คว้ากำคอเสื้อของเจเจได้ ก่อนจะรีบดึงตัวร่างเล็กขึ้นมานั่งตรงหน้า บนกิ่งไม้ท่อนเดียวกัน แต่เมื่อเจเจเจอตัวปราดแล้ว สองมือก็ลนลานรีบคว้าร่างหนาเข้ามากอด ปราดใช้อีกมือจับที่กิ่งไม้อีกกิ่ง และอีกมือก็กอดที่เอวเล็กแน่น อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวก็ได้ตกลงไปกันทั้งคู่ เมื่อกี้ทำไมมึงเอาแต่เงียบวะ รู้ไหมว่ากูกลัวมากขนาดไหน ต่อไปนี้ถ้ากูเรียกแล้วมึงไม่ขานรับ กูจะถีบมึง ปากสวยสั่นเครือ น้ำใสเอ่อคลอออกมาเต็มหน่วยตา ปราดไม่ได้เอ่ยตอบ แต่เขากำลังกอดปลอบร่างเล็ก ที่ตอนนี้กอดรัดคอแก่งเอาไว้แน่น น้ำตาของเจเจหยดลงบนบ่าแกร่ง มันเปียกชุ่มจนร่างหนารู้สึกได้ ทำให้เขาปล่อยมือข้างที่จับกิ่งไม้ มาลูบผมบางทางด้านหลังของเจเจ กูขอโทษ ต่อไปกูจะขานรับมึง หยุดร้องไห้ได้แล้ว มึงสัญญาแล้วใช่ไหม เออ กูสัญญา ถ้างั้น ต่อไปนี้มึงอย่าอยู่ห่างจากกูนะ กูกลัวว่ามึงจะไม่ได้ยินเวลากูเรียกหา ปราดนิ่งไป ตอนนี้หากไม่มีความมืด เขาคงไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ แต่นี่ก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุด ที่เขาจะกล้าทำบางอย่าง เอามือมึงออกมาให้กูหน่อย ร่างหนาบอกพลางนำบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกง จะเอามือกูไปทำไม กูมีของจะให้มึงน่ะ มึงจะให้อะไรกูหรอ สร้อยข้อมือ ฮะ มึงจะให้สร้อยข้อมือกู เออ ทำไมถามมากจังวะ มึงจะเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอากูจะได้เก็บ เอาสิ ไม่ว่ามึงจะให้อะไรกูก็เอาอยู่แล้ว งั้นก็เลิกถามแล้วเอามือมา ปราดคลำความมืด มัดสร้อยข้อมือให้เจเจ และจับจับคลำคลำดูว่าน่าจะแน่นพอแล้วจึงปล่อยมือออกจากมือบาง เจเจยกมือมาคลำดู เขาจับไปเจอเหมือนจะเป็นกระต่ายตัวน้อย และเพียงแค่นั้นก็ยิ้มจนแก้มปริ แม้ว่าตอนนี้กูจะมองไม่เห็น แต่กูว่ามันต้องสวยมากแน่ๆ ขอบใจมึงนะไอ้ปราด อย่าทำหายล่ะ เพราะถ้าสร้อยนี้ยังอยู่กับมึง นั่นก็หมายความว่า กูก็ยังอยู่กับมึง ประโยคนั้นมันทำให้ร่างเล็กนึกคิดไปต่างๆนานา เหตุการณ์ในตอนนี้นี่มันคืออะไรกัน ทำไมมันถึงได้ทำให้หัวใจดวงน้อยเต้นแรงได้ขนาดนี้ กูจะดูแลมันให้ดี สร้อยข้อมือเส้นนี้จะอยู่กับกูตลอดไป ขอบใจมึงนะ ปกติแล้วกูไม่เคยซื้อของให้ใคร มึงเป็นคนแรกเลยนะที่กูซื้อให้ เมื่อได้ยินแบบนั้น ปากสวยก็ยิ้มจนจะฉีกไปถึงใบหู หากตนเองไม่สำคัญกับคนตรงหน้า คาดว่าปราดก็คงจะไม่ทำแบบนี้ ไอ้ปราด กูกอดมึงได้ปะ วันนี้มึงกอดกูไปกี่ครั้งแล้ว กูไม่เห็นว่ามึงจะขอ แล้วครั้งนี้ทำไมมึงถึงขอ ก็มันไม่เหมือนกันนี่นะ แต่ว่าถ้ามึงไม่ให้กอดก็ไม่เป็นไรอะร่างเล็กถึงกับชะงัก เมื่อมือหนาคว้าตัวเขาเข้ามากอดเสียเอง ปากบางก็พลางฉีกยิ้มกว้างออกมา พร้อมกับสองมือที่กอดตอบกลับไป อยากเห็นจังเลย ว่าสร้อยข้อมือนี้จะสวยมากขนาดไหน เขาบอกพลางยกมือขึ้นสูง และมองเงาจี้กระต่ายที่ข้อมือ ผ่านแสงของดวงจันทร์ ปราดที่ได้ฟังก็ฉีกยิ้มออกมาเช่นกัน และหวังอยู่ลึกๆว่าเจเจจะชอบมัน แต่ทว่าแค่เพียงครู่เขาก็ต้องหุบยิ้มเมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติ เฮ้ยไอ้เจ อะไร ร่างเล็กตอบพลางถอยตัวออกมาจากร่างหนาเล็กน้อย มึงรู้สึกไหม มึงได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เจเจเงียบและฟัง ที่ปราดพูดมามันทำให้เขาคิดไปไกลว่ามันมีงูหรืออะไร แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ ไอ้เจ ระวัง ปราดร้องรั่น พลางกอดเจเจเอาไว้แน่น กิ่งไม้ที่ทั้งคู่นั่งอยู่มันหัก ทำให้คนทั้งสองตกลงมาและกลิ้งไปบนพื้นที่มองอะไรไม่เห็นเลย ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักร้ายนายมาเฟียตอนที่ 7/1 หลงป่า วันนี้ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตะกุกตะกักเหลือเกิน เหมือนเดิมแหละ พูดแล้วก็อัดใหม่ พูดแล้วก็อัดใหม่ เหมือนเดิมทุกคน แต่มันก็ คงเพราะความเพลียความเหนื่อยของเดียมั้งมันก็เลยแบบเหมือนเดิมอะยังยิ่งลบใหม่ ยิ่งลบทิ้งแล้วอัดใหม่ก็ยิ่งหงุดหงิดตัวเอง ก็เลยอาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ แล้วก็บางคำอาจจะพูดไม่ชัด เหมือนง่วงค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> แล้วพบกันในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย